บัตรนี้ครั้งที่9กสองวันที่9กุมภาพันสองห้าหกเก้าข้าพเจ้าวิชาดาตัวเป็นบุญกอบเป่งวาจาตัดแยกพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธาธรรมลูกชาบพญาและเป็นอาจารย์ประหลาแต่พระคำเทวดาเจ้าองค์เปิดสําเร็จลงผู้คนเดชหลวงพุทธราตอนครูวาจาผู้เป็นเจ้าของวิชาจินบัตรที่วาะาสาธเจ้าจะนุ่งนาติสตตะเรียงหลวงป้าเจ้านี้ขออนุภาพคุณพุทนาตัววาจาเทวดาตาโปรดจงมาจิตของเจ้าเป็นธรรมติจากการตัวเตยได้วยเชิญ

สดทิเหุตุสปัาติเมตนานังอังธรมเมเมตนังวะรังเอเตนะสัเจนะสวดทิเบหุวตุสปัฏฐาพระติเมตตนังอัญญองเมเมสังโฆเมังนังวะังเอเตนะสัจจวะทิสดทิเมหุวตุสปัาโมดตวดมหากลิโณนาโถริเจขาคดมากลิโณโตอัตยาสัพปะเปงโกุลตวะปารมีสัพพปปโตสัพปิติเตนะสะเจนมาหุวตุสัพปุตะหาคุลโกนาโถดิเจยะสัพปะเปกุลตวะปารมีสัพพาปโตสัพโภติเตนะสะเจะมาหลวงต ตรสมโตไอเดนะาัสาสาจะวยมาหุนตัวขัปุปัาวา กดชวนหาสมัยเอวังหนจุดตังเอกัธมยาวาสเกวิหารติกติวัิมหาวันน่งมาตาพิคูลันตาสีปัจัยพิคูสัพสัพเวะราเตศตาระตุเทวตาเยกุเยัตติตาหติปะกนทัตยาพิคูสักกาอาตุจตุลงตุลาการิยาต่วานาเอตะหติายาคภาวาเกวิหติกติวัติมหาวันหนงมาตาพิคูลันีลายปัจจพิคูสัพสพเวาราเตศตาระตตุเทวตาเยกุเยนตัตติเปตาตะวันทัตตะยาพิคูสักกายาจินังยามเปียนะเพราะกว่าเตน เปิดเสยาเสยติอัตโตเทวตาเสยไเนามาปุริสุสมีตั้งกาหังก็เยเสรยปฏิตั้งตาหังครับทเอวามีวาสุทาวาเสยตอันตารีตาปาวคนตุปุตโตปะตูหังสุอัตโขตะเทวตาคนตุอวาเอกมันตังอางกงตุเอกตาวาติธาโขเทวตาปฏิยังมคาธาภาติมหา เยว่าว <S 々> ันในทวกายมัมคมาคาตอมามสยังพระตยาวะอปะริการสังฆาตโกอปลาเทวตาปะตตเกกับคาาติตละิกวตมะไตจิตังอตนุจุกามกตตาระพิเหตานิยะเหตตยานีละคเนะละคติปฏิตาติอาตโกวอปลาเทวตาปะตตเกม่ัคาถาติเจตวากีลังเจตวันีรังอิจติลังโมบันเจตเติจนิโตอะมิวลาจะคุมัตตุทันตสุสุงาเนตวปะลาเทวตาภะโตตัตเกต่ยู้กับ ยามุนุตัฏเจียเทวกายาปลิปุเรตติยาธโกธาเทวิภูอามันเดศเยคุยเยนิภิควาตตสิทุลกตุเทวตัสติปิตาหูตากะตารตัฏเตยะภิคุสำคัญยาเยมุอัเสกยบัณฑานอาหารต้สมมติธรรมเตตัมปิภะตังเอตระมาเยวะเทวตัสติปิตาอัเสเสยาธาติไมหังเอตระเยปิเตยผู้คนผู้ใจธรรมะทานอาหารต้นสมมติธรรมเตตัมปิภะตังเอตระมาเยวะเทวตัสติปิตาภวิตันติยาติตามเอรตระอาชิกิวภิควาดิเทวายังนานามิกิตใจยิตามิภิควาดิเทวายังนานามิเทติ ตม่คุ้ยเลเคยงมามานะตังะสุธานาสาตระภูรนัมติโลธาติตามีเอวันพันเตกเตยพิขุว่ามันโตปัญจโตตะวะตะวะสิโลกมนุกัสสะยยถาคุมาตาสัสสิยาเตเยตตาสิเรควัมปะหิตาสัตมาหิตาปูสุสิหารวาเซนาโอมหังสาสัมพินโอธาตัมสะสุทธาวิปัสสนานามนาวินาพิโยปัญจสตตาตะวะวะเนปิตะวะสิตับ ตโตมัตยีสัทธาสาวกเตศละเนระเตวะกัปเตตาเตวิชนะภิกขุเตจกปรมุงสุตตะวพุทธศาสนาเตสปปงยานังอนุอนุลาทัศนาอภิเกนะตมัทธกุงสิสหะทางอสัลันงตาตเกสหะนามุนามตาตุงอภิเกนะต้สตงาติสวปตาบุษงัสุนตะัพพยะวคุดานะจติมาตโตอัตสัทาสาวกเตศละเนระเตวะกัปิเกตตาเตวิชนะภิกเยวขงกิตายีต่งภิกขีลานุอนุบุลสุตสตสหะว่ายากขะัุมาตะตตว่าอิติมต มันโดนตัวยาสัต์มุติมันนำการมีพ u n a ตัวเตมิวัาชาติศาตาสเขนว่าตใกล้เขานำมาตมยี่มันเตมติมันโัวนโดนตัวยาสัตย์จิมุตะมันนำัการมีพิ u n a เตมติวันสาาคีติาสัยพนันำย่ที่มันัวที่มันตวนวนตัวยาสัต์มุติมันนำการมพิ u n a เตมติวันาธาคีรตรสัพนานนำยิ่ที่มันัวที่มันตวนวนตัวยาสัต์มุติมันการมพิ g r a เตมิวันเวุุตาจจัตเยที่นเ เีพโยนางตตามักขาัญญูรัตเตติโลการาาติโตโัเป็นจริงว่านางกุลามัทีางราชธาตโหมปัสตาติระพระทางอติปติมหาราชายาตติโปุตติทัตวะเขายุนามานามหาภรายที่มันโตชิมโตวันวันโตยาตติโมทัปนาีงามพูนิจูนพระินันติทางยิ่งงโสดาปักัะนาติปติมหาราชายาตติจบปุตติทัวะิจนามน ที่มันโตชื่อมันตอันมันโยัดสัตโมรธนามมูลคุณนังสมาัิว่าปัจจิมันทีต่างราชวิรูปตประสาทกานาการต็มมหาราชยะเตยเตยโพตติสขัตพามิเจตนามนาหาพระไรที่มันโตชื่อมันตวันมันโตยัดเตโพตธรรมนามามมอคุณังสมัติอิตราทีต่างรัชภูเรดุประสากระาเต็ปัญหารัชยะเตเตพตติตดัวิโยจำนันามาพระไรที่มันโตชื่อมันโตอันมันโตยัดเตโพดัอภิกรรมมือาคุณังสมบัติวนานา คุว <Net> ัาในกับปิเจ้าระวัณตตสัมมาาวิโนธาสาอาคุวัจจะในสถามัญาคุเคนเวเคนถูวิถูจะวิดูปะหารจะนักกรนมการมาเกิดทินิ้มาตุจัดบรนาโตโอเะโยวจะเทวตุโตจะมาตาลุงจิตตะสมกัปปะหนนะโรธาัา อาคูป is ัจจติโหติมพะรูถือว่าจะสายเตเจเขยจะละากเวลาท่มุงท่านมนนมีกามุนะคนเวลาตาคูณาลตนาคาเวตาตาปกกราละตาอาคูปยาคัหายาตพิมูตานาทาตาอาคุณาคายาสัตย์ที่นยวันนวมากันโสกัตมติวนนางเฮระการาจะหัตันติที่พาติจาปกติวิจุตัครับเวสัยาติวะมัชตตาติตาทุบนาอิติเตงไม่ปยาเยนตตาาคามาลาชานามติตัรนั้นโตเขมามนก็ติพุตจัหาวจายิพว่าหายาตานาคาทุบนาสามังการูตัว อาศุมาามูทางสะอสุราติตาวาตโรวัสเตศรีทิมโตยัสัตินุกาลกัญชาอภิตะวาทานเวค่ะเวปจิติจติปนาโรตมุตเตตาัตตัมจัตตุุตตางสาวเพเวโรเชมาว่าการสันนิพารังเสนารลาภุญนราวุ่คมโยธานิพัตตันเตคูพิขูน่งซมันติงว่าน่ง อาโคจะเทวะตอรีจะเตโกายะตุกมอนนาวะลุนาเทวะโสโมจะยสาสหปิตะคลุกยกอาคูเทวายะสัติโนถะทาเสตตากายสัเพนนั้นวันทีทีมันโตทีมันโตวันโตยสติมนานากามุิคาเตวะเตุจะเทตหารจะอสมาดูเวยามาจันทสุนีวาเทวะยะโลุระิณสริยุิเสวะทริยมาปุรินัตเตปุระคิตวะอาคูมันทวะาวตุนาค้าตะเตวะสกุปปะ้าวทตตะโกท่านเสติทักายะสัพเพนานั้นพอดที่ ภิการมูลปฏูนาสมัยนะคะถาพุทธะภูเทวะถารมาคีิอธิกาจจโลชาจจอุปาสุภาพเซงยนวารุณนสะตมาจักุตาจานจักาถุยาอากูอากูถารในชิมเสถตกายาสเพนานาเพลยโยีมันโตที่มันโตวันโตยัสัตติมลมะอภิกรรมมุทกคุนะสมานามหสมานามสัตตุสุตันคีปูจอกกูอาคูมโนิเตอาถากูหายโยเทวะเยวเยจารุตีดวาสินุปัลกามหาปัลกาอคูเทวายะสตตินาเตเจตกายาสเพนานาเพลโยทีมันโตที่ม กุณังสมปติวะนักรูกาลุมหาลุนาอักวิสัาสาตหาอุตะปาโมกาุวิจัณาธรรมธาหาละจามิตะกายสัจติธรรนาอาคาปชุโนโยติตะ่วัตตะสตเจตะกายาสเปนนาาปฏิอิทิมโตทิมุนโตวันโตยาสติโมทัปนังเพื่อพิคุณัสัมปติวะนังเขมิยาตุเจยาวัคตะกายาสเปนนาณาปฏิอิทิมโตทิมุนโตวันโตยาสติโมทันัอภิคามมิคุะทัเสตเจวัยาสเปนนาา ตยวอากาศเย็นทเจต็ที่ตั้งวงลจะตามมีการปกติจานาางวาักขิงมกตะลังนาผักเจตังเตติดตปมาปันปติตอีที่มาตตนตันกุมาติโตจตตกข้าตมว่านังสวว่ามรกนังมหาพามาติที่ราติปันทิติมาทีตมายะย้ยททเรในาคูบันเจกทวาิเตชมตอาหาหารรตอปริวัตเตจะตเกันติตเตเวมาเมมาลนะพิการในบัตหากันหาาที่ยังเอตากันหาธรรมตาตาลคือพระพันุ้ อิทธาตตรรมหาเสนกานาเทนาเปตายิปลนาตะระัดจะสลังกตวะเพราเยงคาภวุตุโคเมโทเชนันสวิสุตุลาธารุโสบาจุธาวันจักกุสุระเยงปัสสิตจัตตพังอวิยายาวกิจนาจตุมาตตวันมะยะสัทาสวเกตาเนวมาลาเสดจัิกันตาเตวิชานาพิทธโกวเตจักกบมุงสุตวะพุทธสาตนาปิราเกปะกามุงในสัมโมหมีอิทิยุสเพวิจิตังสักริยาติตายัสติโนโมทันติฐาปุเดหิสาวเคเตทานเนสตาตีบทสวดจุนลชัชยบก นะโมเมกุฏเตชะัตนาตตะหามิกาเตชะปิติปัิติวานารายะบาลเมสุทาติทิปิใจอินถาจตุโรกันพีละกัสสารมัูตรงขังขจตระเจยะปัิติปว่าชยยะแชรนันนีเรนทิหิุตัดีนาทีนาทีนาทีอุชยยเแชรขคนลตอนีไฉมีเสมรุรลชาพนังละจีชยยะคัมพีละโตทีนาเคตนาคีตีตาเจปุตตะกชยยะแุนิมิตาลงคีชยยะแชสิงค์สุทธาทังกะชาตาชยยะแชวะรุณกุขะ มุขสาตาชยยะชยตาปาินิกาการละคุณถกชยยะแช่คนละคนนาตุลงสูรละการผู้ชมสิงหาพยางงานทิปาชยยแช่เวลูนาคุ่ยยาตาชิตาธิชาเสนารีปุนัสตุทีนอรดีชยยะแช่สุขาสุขาชีวิชยยะชยยะธรณีตตาตรัส ะาลีตาชยชยยะทรณีตัติงตถาชยะชยมังคลานัญญาวาลังเกชยะชยวาลุนายาเชยชยลักขเสตุรพุทธเกชาชยะชยพัมมะเนนทักขนาชยะชยละชทิอะตัดชยยะชยวัดงุ์ตะรชยะชยหันตาปัจเจกพุทธสาวัชยะมะเหตตูโรหะเราาลินเดวะชยชยพัมมาจลลโขชยชยนาโควิรุตตโกวิรุปโกจันทิบาลวิอินโทจักรเรนะปุโยจากภูเวโรวะลุโนปิจะอัติวายโยตั ปาปูโหคุมาโลท่าตรลตะโกอัฏฐตาลสามมหาเทวาสิทธิจะปะสะอาทายโยอิทิโนสาวกสาวพาเชยรามโมกวาตุเชเจธโมจะถังโคจะทัสสะปาโลจะชชยะกายเวเตนะพุทตเตเชนิเชนโุถิปวันตุเตเอเตพุทตเตเชนะโหตุเตเจยามังคลังเชโยพุทตเตชตมะตอยังบาปะริราทายโยอุปโธเชเมืองเถรปมุติตาเจยัตถาพามะนังเหติโนเชโยปูพุตเตีมะตอยังมาปาติปาราทะโยปูโสยมุตเถรปมุติตาเจยัตถาอินทัคขณามเหติเจเชโย ปูพ <anto> e <ım> ุทธาเิลีมะเจะยามาปาปิงมตราราเจ้าปาปิมโตปลาลาทโยุโพสยมนึงมะเถิปมุทิจะชัยยะชัยะนาถาเทวคณามิติโนิโยปูพุทธาเทลีมะียวอาปาปิงมะโตปาดาลาเทวอุโพสยมนึ่งเถิปรมุทิตาชัยยะตาถาทุปันนักนาเมหิติโนทิโยปูพุทธาเทลีมะจียวเทีมะโตอายามาปลาปิงมาตาปาลาทโย อุปสมณยมรรคประมุขทีตาชย,ยตาสาพรม สัพพามะคะนาเิติโนุทิโยภุติยาบุเรสายานันจวยเอตวังวิเชโยโหชิเยมตุชชยมะเดปาลติปาลังเกติเจภะวิโยอภิเศติปาพุตตานังอะคาปันโมปโมสติทัวสุนันคตสุมาคตสุภาตสุวิจมุสุคโนสุตตสุเสหัมตามมจาริปะทักนิกายะกามจารกังมังทักเตปทักเตมโนกังมังติติเตปะทักตินาปะทักตินากรตะวันนรพันตะเตปะทักเตเตะทารันธาตุกิตาวิรุณหาพุทธาสาตเนอโลกาสุษตาโหนาสหัสเพงยาติพิสุรันตุโภโตเยทัตเทวะตมิงฐานเน ตาทิคายุธาตุธาหุตุขิราหุตุสัพพธารักขตุสัพพตนาขตุจินาธาตานัญญากาจิปตนาเตตังสะเพปูเรนตุมโนราธายัตตากาเลปวัตตันตูวัตังวสาวราหักาลูกาจุปัตะวเตตังนิวาเรนตุเจรพัตกายาสุกาญาสุขันติ่จตุขังละหันตุยถาละหัง บทสดธรรมมณิยามาตรังเอามิตรังไกทมิยภาวาสาวเวนวิหารติเจตวานาปินอรมีตระโหภาวาพิโมันเตพิโกติปันเตพิโคเพื่อันโตงปัจะจโสเจริตวะอุปเาวาพิเกเวตขะกนุปรวาตกะกตนาติวาสตาตุธรรมะตาธรมะเฮมาตาสวิตังารานิจติตังขะขะกุอจัมพิชิตติอเมจติพิจิตตวามีตดาจิกติเตเตปัญญาเป็นปันะเปวิรัติพิชาิกรีกโติทะเพตังรานิจติอุปาวาพิกเวตกะกนุปเาวาตกะกตะนุเทวาตขะ นียมาตาเตเปตังคาราตุขติตาค่ะตาขาคาตะอธิพุจิตติมีตะปิปิจิตตวามีต่ตะวาคาจิตะเทเตเตปัญญาเปติปัญนาเปติวิวาลสีพิพาจิกนีกโรติตะเปตังค์คาลาตุขาติปะทาวะพิฆเวตาขาคาณุปปาวะธาตสขาคาบังติตาวะลาธาตุนธรรมะธรรมนียาเตเปธรรมานาตติตังตาขาคาโตตัมพุชิตเตียปิเมตธุเตภิพุจิตติอเมธะปัญโตอาทิคาเตเตเตปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลสีพิพาจิกนีกโรติตะเปธรรมานาติติอิทาวะจัพภะวาตามานาเต ขู่พระวันโตพาติตังพี่อันตุนตีบทสวดพัฒเทกรัตตคาถาตีตานาวะคือวิญน้ำกติคณะกตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงร่วงแล้วด้วยอะไรไม่ควรพะวงสืออย่งี้ยไม่มัานยะธาติมบาหินั่นตังอปตังอนักตังเป็นเด็กก็ได้เป็นมาคนยังไม่มาปัจจุบันนาโยธรรมาตัดานตัดาวิปัสสิอสังวิราตกตังวิ ตังวิทารามนูรูขเยผู้ใดเห็นทางมันเกิดขึ้นเชเพราะหน้าหน่อยอย่างเจ็บแสบมากๆง่ายเขาเนีขาควรพราะขวดกัจเนนะอาเยว่าิดจะมาตามัา้มโกอัญญาเมล่างสุเวฟามเพียรขิดต้องทำวันนี้ใครละจงฝัดตายเมืพรุ่ง,งนี้ฮีโนสังฆารันเตมาเตเนนะมันจะเนี่ยพบกันทาคเพียรต่อมาจช่นพรุ่งนี้เฉยมาละยอมไม่สำหรัาเอวังมหารีปาตาติงโหลัตตมาตันติตังตังเวพทเทกะรัตโตรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนะั้นเมืเ่อเกิดการตักกาลางว็ลกะ qua đa chồm tập บทสวดธรรมะสังเกตระขนาดตะเพทสังารนิจจะสังขารกึ่ร่างกายจิตใจแล้ว่มน้ททั้งหมดทั้งส้นมันเทียงมันไม่เทียงเกิดขึ้นระดับใบมีดหอยเพทสังขารทุกข์สังขารกึ่รงกายจิตใจได้ทุกนน้นทงทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยาพวกคือแก่เกิดเจตตาตะเพยธรรมะนั้นตาสิงห์ทั้งคนทั้งเป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรคือว่าเราเพราะว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาอาจทุ่วงชีวิตตั้งชีวิตเรา เมเนียต่างชีวิตของเราเป็นของไม่ที่ยงมรางเมเนียต่างความปราของไปของรีกวัตควรจะสังเวลยากโยจิร่างกาไม่ได้ตั้งอยู่นาเปตวิญญาณก็ปัจจัยวิญญาณชิ้นตัวคันอันเขาที่เสียและสีเสตติจะนอนตามปตวิญญาณเปนดีกลิงอะไรว่าประดุดังข้าม้และท่องืนนี้อันงหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวัตะสังขสังข์ทังายไม่เที่ยงหมอ่ปัจจยะธรรมินมีความเกิดขึ้นอมีการเส่ิมเป็นธรรมดาอุปเชนนี้มีชั้นแท้เกิดแลยอมดับปลายเจตสังหูปัจมูลสุงโภม ใอยู่มาริตสุจะมาริตกะเลติใจแล้วแล้วก็ไม่กระนาะตาเทวะหังมาริตานี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัที่เมเอถากสังคโยฟ้าตกใส่ในฟ้าตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจียังกินจีคือทางทรรมเมตเพิกกระเทยกระตังบุญญันหัวนุโมทันตุสุนันตุโคโตเยเทวะอัศนินดาในทิกขตาติคายุธาสัทพะหุโตสุกิตาหุโตทุกขะปมุจเจตุมาตาบิดาโตคุตาหุโตทุกขะปมุจเจตุสเียาติกา ทุตาั ة, well, ้ตุคุขะเปนตระเปอายติกาุตาขอตุคุะจะเตรเพปีตารเพยยขตเพเปตาสุตา้ของตุคุะจะเตเพอาจิยาบัญญายยาสุตตั้งของตุคุขปัญญุตเพนะขะตั้งุตาของตุคุขะปัุจะเปตุตระเพเทวาุตา้งอตุคุขปัะเตระเพามตีนางตะไม่เชนตุบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิตติยามาอิติภวันนะโมโพธิสตว์ติยามาอิติว่านะโมโพธิสตวติยามาอิ บทสวดปัตติชานะคานายาเทวตาสัจจิวิหารวัตถินิสุเตกะเลพอิกะเลจยิงตะหิตาธรรมเนวันตุพูชิตาโตติงขโริหารมิทะเทราชจวัชนาวกัจจิโกโรสามิกาธานปฏิักกมเจเจนิกะมาอิสตาราสะปนังพุุิตาปนตุเตชะลาพุไดเยปจตะสัตาระวุปปปิการนิยานิยังธรมะังปกิจเตเตสัพเพปุสุถูกะโลกะนุตุทังอาญธาตุเจนัสตังมโมธรรมธาลาเจตุคลาทั้งผู้หัน วุฒธมปะนยะธรรมีอริยประเวททีเตปพัฒนาหุนตัสเพปรปันุมุตตาสันนิสมาทาเกประเวทเช่นโตกาเทวประวัตตุวุทิภาวายะสัตตนังสมิตังในตเมตังในมาตาติตาอาจารชันนิจาระกตุบุตการเอวังธรรมราชานุบะชารักตุสะพา เทวตาวิยาคาถาทุกปัตตาเชนีทุกข้าพยาปัตตาเจนียาโตกับปัตตาสิทเจ้าพระโหตูสัพเพปะเรวิเทวตาจะพิตารณตังมุเยตปตัสัพเพเทวานุโมทรมัตตาไม่ติยาทานังเทตตุตัพเยาติราละกตุูสัพพะวนาดิลตางโหตูกาจตุเทวตาคาตาทุกังคลากาตาโอนตุสัพพังทุกังขลังลักขตุตัเตวตาพระพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตาโหตุสัพพังทุกังขลังลักขตุตัเตวตาสัพพนามานุภาเวนะโสติโหตุนทีรันตาลังโหตูสัพพังทุกังข ตื่นพลังพลังสัพเพพุทธาปลาปตตาปเจกยังพลังอาหารตะนันเชเชนะารักขันพันธามิตรสัพเพภูตตาปลาปตตาปเจกยังพลังอาหารตะนันเชเชนะารักขันพันธามิตรสัพเพพุทธาปลาปตตาปเจกยังพลังอาหารตะนันเชเชนะารักขันพันธามิต สัพเพพุทธาปราปตตาปเจกยังพลังอหารตนันเชเชนะารักขันทันทันสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกยังพลังหันตนันเชเชน่าักขันทันสสัพเพพุทาปราปตตาปเจกยังพลังอหันตนันเชเชนาักขันทันสสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกยังพลังอหานตนันเชเชนาักขันทันสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกยังพลังหานตนันเชเชนาักขันทันสัพเพพุทธาปราปตตาปเจกยังพลังอาหารตนันเชเชนรักขันทนทันด้วยนานแห่งบุคคลศรีข้าพเจ้าได้ กูสัมเด็จสัมเด็จประนายจ้าเิรษิีพรมรงครนี่พรมราต ชนรนีพันตีหลวงผู้เดริญสุดวัยคิาลายเขาที่ทงแห่งบุคคนจนสับดปสิริมงคลให้แล้วข้าปลอดหายจากผู้สรโรควันตายทั้งวงให้มีหลังรายอันสุดเจริตบ้านคงเป็นสัมาทิ่อันชาติธรรมว่าไม่มีอดอยากแยกจุเรยามีแก่ข้าพเจ้าขอข้าเจ้ามีสัม,มาทิตั้งมันในพระธรรมคำสอนแห่งองค์มเร็พัมาเจ้าจดำรง,งอยู่ในความดีการต่อกลาลนานอีกการขอเทพเทวดา,าทัา้งลายผู้ได้อนุโมทนาทุกการในบุุคลในทรงปฏิปัสสนน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปถึงวัต เปลี่ยนโดยพุทธานุภาพเทวานุภาพวิธานุภาพอันศักดิ์ิทธ์อันวยผลให้เป็นสื่มงกันแก่ค้มครอบองและผู้ช้าทุกประการเทิน